โลกของเราเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงจากสภาวะโลกร้อนและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศซึ่งส่งผลกระทบต่อทุกชีวิตและส่งผลให้เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติขึ้นทั่วโลกเช่นน้ำแข็งขั้วโลกละลายเกิดน้ำท่วมใหญ่และไฟป่าเป็นผลจากการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างไม่ระมัดระวังของมนุษย์นี่เป็นสัญญาณเตือนว่าเราต้องเริ่มเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันนี้เพื่ออนาคตที่ดีขึ้นสำหรับลูกหลานของเราซึ่งทุกคนต้องร่วมมือกันเพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับโลกก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปองค์การสหประชาชาติเห็นถึงความเร่งด่วนของปัญหาโลกร้อนที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมสังคมและเศรษฐกิจจึงร่วมมือกับประเทศสมาชิกเพื่อกำหนดเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนหรือ เอส ดี จี เอส ทั้งหมด สิบเจ็ด ข้อซึ่งครอบคลุมทุกมิติของโลกไม่ว่าจะเป็นเพื่อยุติความยากจนและความหิวโหยสร้างความมั่งคั่งและการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ยั่งยืนปกป้องสิ่งแวดล้อมและจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนสร้างสังคมที่สงบสุขและครอบคลุมพร้อมส่งเสริมความยุติธรรมส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศและองค์กรต่างๆเพื่อบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนภายในปี สองพันสามสิบ และ True ในฐานะผู้นำธุรกิจด้านโทรคมนาคมเทคโนโลยีของประเทศไทยนอกจากที่เราจะมุ่งมั่นดำเนินธุรกิจด้วยความโปร่งใสและรับผิดชอบต่อสังคมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมโดยยึดหลักธรรมาภิบาลเพื่อประโยชน์สูงสุดแก่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกกลุ่มมาโดยตลอดแล้ว True ยังเป็นตัวแทนภาคเอกชนที่มุ่งสู่เป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน เอส ดี จี เอส โดยเน้นเก้าเป้าหมายหลักได้แก่ สุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีของคนทุกช่วงอายุการศึกษาที่มีคุณภาพและทั่วถึงการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ยั่งยืนและการจ้างงานที่เหมาะสมการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและนวัตกรรมลดความไม่เสมอภาคการผลิตและบริโภคที่ยั่งยืนการต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศส่งเสริมสังคมที่สงบสุขและครอบคลุมเพื่อให้ทุกคนเข้าถึงความยุติธรรมและมีสถาบันที่มีประสิทธิภาพและรับผิดชอบในทุกระดับสร้างความร่วมมือกับองค์กรและเครือข่ายต่างๆเพื่อบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนเราจึงได้จัดทำกรอบการดำเนินงานเพื่อบรรลุเป้าหมายด้านความยั่งยืนหรือ True Sustainability Goal สองพันสามสิบ ซึ่งสอดคล้องกับหลักการ อี เอส จี สิ่งแวดล้อมสังคมและธรรมาภิบาลแนวทางนี้ครอบคลุมการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนในทุกด้านซึ่งประกอบไปด้วย Living Right ที่มุ่งเน้นการกำกับกิจการที่ดีสิทธิมนุษยชนการลดความเหลื่อมล้ำการศึกษาการพัฒนาผู้นำและทรัพยากรบุคคลความปลอดภัยทางไซเบอร์และการปกป้องข้อมูลส่วนบุคคล Living Well ที่มุ่งเน้นสุขภาพและสุขภาวะที่ดีของผู้บริโภคคุณค่าทางสังคมและการพัฒนาเศรษฐกิจนวัตกรรมความผูกพันกับผู้มีส่วนได้เสียและความครอบคลุมของเครือข่ายสัญญาณ Living Together ที่มุ่งเน้นการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ระบบเศรษฐกิจหมุนเวียน การดูแลทรัพยากรน้ำ และการบริหารห่วงโซ่อุปทานอย่างรับผิดชอบ นอกจากนี้ คู่ค้าทุกรายยังได้ลงนามยอมรับปฏิบัติตาม Business Partner Code of Conduct และคู่ค้าหลักที่มีความเสี่ยงสูงได้รับการตรวจประเมิน ตามแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืนของ True และนี่คือเสียงสะท้อนจากกลุ่มผู้มีส่วนได้เสียทั้ง หก กลุ่ม ที่แสดงให้เห็นถึงความสำเร็จ และผลตอบรับของการดำเนินงานภายใต้ True Sustainability Goal สองพันสามสิบ โดยพนักงาน True ทุกคนมีส่วนร่วมและเป็นพลังขับเคลื่อนสำคัญในการบรรลุความคาดหวังของทุกกลุ่ม และบรรลุเป้าหมายด้านความยั่งยืน ผลตอบรับจากกลุ่มลูกค้า สัญญาณที่ดีครอบคลุมทุกพื้นที่ ลดความเหลื่อมล้ำและสร้างโอกาสให้กับชุมชนที่ห่างไกล ผลตอบรับจากกลุ่มพนักงาน ได้รับสวัสดิการที่ดี และมีโอกาสพัฒนาศักยภาพเพื่อร่วมพัฒนาองค์กรและสังคม ผลตอบรับจากกลุ่มพันธมิตรทางธุรกิจและคู่ค้า ดำเนินงานด้วยหลักธรรมาภิบาล ทำให้ผู้มีส่วนได้เสียเชื่อมั่น และไว้วางใจ ผลตอบรับจากกลุ่มผู้ถือหุ้น การกำกับดูแลกิจการที่ดี ทำให้กิจการเติบโตมั่นคงและมีผลกำไร ผลตอบรับจากกลุ่มหน่วยงานรัฐ เพื่อการเปลี่ยนผ่านไปสู่โลกดิจิทัลที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และผลตอบรับจากกลุ่มชุมชนและสังคม ส่งเสริมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชน และช่วยเหลือในสถานการณ์วิกฤตต่างๆ จากผลงานและความสำเร็จที่ผ่านมา เป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นว่าการนำแนวคิดและกรอบการดำเนินงานด้านความยั่งยืนไปปฏิบัติ เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เพราะจะช่วยให้ True Corporation สามารถสร้างคุณค่าให้กับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นพนักงาน ลูกค้า ชุมชน และสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้การดำเนินงานที่ยั่งยืน ไม่เพียงแต่ลดผลกระทบเชิงลบ แต่ยังเพิ่มคุณค่าทางเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นรูปธรรม ดังนั้นการมีส่วนร่วมของพนักงานทุกคน จึงเป็นพลังขับเคลื่อนที่สำคัญอย่างยิ่ง ในการที่เราจะบรรลุเป้าหมายด้านความยั่งยืน และสร้างองค์กรที่แข็งแกร่งและยั่งยืนในระยะยาว